ร้อนจังเลย ตกลงนี้มันบ้านคนหรือว่าตู้อบกันแน่
แหมมันก็ต้องร้อนอะดิ ก็บ้านเรามีแต่แอร์กี่ไงมันถึงร้อน
อะไรฮะ อะไรแอร์กี่กี่ พูดให้ดีนะ
ปัญหาบรรยากาศร้อนอาจกลายเป็นปัญหาครอบครัวได้ เอางี้เหอะ ติดแอร์คุณภาพสูงให้เย็นกายเย็นใจ สบายกระเป๋ากับอนันต์เครื่องเย็นกันดีกว่า อนันต์เครื่องเย็นบริการติดตั้งและจำหน่ายแอร์ยี่ห้อแครเรียและอีกหลากหลายยี่ห้อ รับซ่อมล้างเคลื่อนย้ายแอร์ตู้เย็นตู้แช่เครื่องซักผ้า บริการทั้งในและนอกสถานที่ อนันต์เครื่องเย็น ตลาดตาเงาะล่างตำบลสลุย อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร โทรเลย ศูนย์ แปด สี่ แปด สี่ แปด หก สี่ สาม หก ศูนย์ แปด สี่ แปด สี่ แปด หก สี่ สาม หก บริหารงานโดยช่างอ้วนใจดี บริการหลังการขายดีเยี่ยม